สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมเหมือนเช่นเคย วันนี้มาอัปเดตรถกระบะ 4 ประตูน่าใช้อีก 1 รุ่นนะครับ เข้ามาใหม่ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงครับ 4 ประตูยกสูงนะครับ หรือตัว 4 ประตูนะครับ High Rider นั่นคือ Ford Ranger นะครับคันนี้ 2.2 XLT High Rider Double Cab เกียร์ธรรมดา 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาปี 2019 เครื่องยนต์ดีเซล รถกระบะเข้าใหม่ครับ คันนี้เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดง ใครกำลังมองหารถกระบะฟอร์ดเอาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ ขับสนุกมาพร้อมสีขาวปี 2019 สวยๆเลย ราคาเบาๆ จับต้องได้นะครับ ออกรถง่ายๆ แบบฟรีดาวน์จะซื้อสดก็ได้ จะจัดไฟแนนซ์ก็ได้ครับคันนี้ราคาเพียง 465,000 บาทนะฮะ4ประตูยกสูงราคาไม่ถึง 500,000 บาทคุ้ม 465,000 บาท ซื้อสดคันนี้เราไม่เก็บแวตนะครับ ฟรีค่าโอนให้เลย จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่นะครับคุณผู้ชมต่างจังหวัดทั่วประเทศไทยเลย เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามภายในภายนอกของเจ้า Ford Ranger 2.2 XLT High Rider 4 ประตู ยกสูงเกียร์ธรรมดาคันนี้กันนะครับ ปี 2019 ครับ หน้าของเขาจะเป็นโฉมนี้เลยนะครับ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับ มีไฟตัดหมอกให้ครบเลยนะครับ โลโก้ Ford นะครับ ขนาดใหญ่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือนะครับ Ranger บริเวณคิ้วโครเมียมกระจังหน้าด้วย สวยงามครับ ได้ไฟโปรเจคเตอร์เลนซ้ายขวาใสๆเลย ไฟตัดหมอกกรอบไฟจะเป็นสีดำแบบนี้ครับ สวยงามน่าใช้งานครับคันนี้ ราคาดีด้วยนะครับ 465,000 บาท ราคาไม่ถึง 500,000 บาท คุ้มครับ กับ Ford Ranger คันนี้นะครับคุณผู้ชม ใครหาอยู่บ้างสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ กระบะสายพันแกร่งนะครับ เลขไมล์ก็ใช้งานเดิมๆไปอยู่ประมาณ 120,000 กิโลถือว่าใช้งานน้อยปกติเลยนะครับสำหรับรถปี 19 นะครับนี่ครับบอดี้เดิมสวยๆเลยครับ ใครหาอยู่บ้างสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานเลยดิสเบรกคู่หน้านะครับดัมหลังแม็กจะเป็น 17 นิ้วนะครับล้ออัลลอยเดิมโรงงานนี่ครับชุดคอยสปริงช่วงล่างต่างๆ ยังใหม่กริบเลยครับคุณผู้ชมปีกนกต่างๆนะครับเหล็กแชสซีต่างๆ ไม่มีสนิมครับส่องให้ดูกันเลยนะครับ บันไดข้างขนาดใหญ่นะไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยครูดฟุตบาทนะนี่ครับ 2.2 เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 6 สปีด กระจกมองข้างเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยว ปรับองศาไฟฟ้า พับไฟฟ้า มือจับเป็นโครเมียม นี่ครับ กุญแจ เป็นรีโมทแบบนี้นะครับนี่ครับ สามารถพับเก็บได้ครับ นี่ครับ กุญแจเป็นรีโมทนะครับเสียบบิดสตาร์ทสามารถพับเก็บได้นะครับมีปุ่มล็อกปุ่มปลดล็อกตรงนี้ครับง่ายๆเลยนะครับขอบยางรีดน้ำขอบคิ้วต่างๆนะครับสวย ไม่มีผุเสาบีดำด้านนะครับ ตัวรถนะครับได้4ประตูยกสูงด้วยนะครับคันนี้สีขาว นี่ครับขับสนุก บรรทุกก็ได้นะครับโดยสารก็ได้ครับ4ประตูยกสูง สภาพสวยเลย บันไดข้างมีให้นะครับล้อแม็ก17 นิ้วดิสเบรกคู่หน้า ดัมเบรกหลังมาพร้อมยางดันลอบ นี่ครับ 265/65 R17 นะครับ มาพร้อมยางดันลอบดอกยางยังลึกๆหนาๆเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ ดูแชสซีต่างๆนะครับสวยเงาดำ นะสวยดำ ไม่มีสนิมนะครับ ครับชุดท่อต่างๆนะท่อพักต่างๆไม่มีสนิมครับยังใสอยู่เลยชุดแหนบแชสซีต่างๆท่อพัก ใส่กิ๊กนะครับ นี่ฮะผมให้ดูรอบคันกันเลยนะครับไฟท้ายเดิมโรงงาน ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ให้สำหรับตัว XLT นะครับด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ คันนี้จะไม่มีกล้องถอยหลังจะมีเซ็นเซอร์นะครับ นี่ครับฝาท้ายมือจับโครเมียมโลโก้ต่างๆอยู่ครบกันชนท้ายมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะให้4จุดนะครับข้างละ2จุด กันชนท้ายเป็นโครเมียมนี่ครับ เข้ามาใหม่สำหรับคันนี้นะครับ เรามีสปาเก็บงานให้ขัดสีให้ใหม่นะครับก่อนส่งมอบนะครับขัดสีพวกคราบน้ำคราบตะไคร่คราบฝนต่างๆขัดให้ใหม่ก่อนส่งมอบด้วยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและน้ำมันเกียร์ นะครับมีบริการดูแลฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 1 ปี service ฟรีจากทางร้านนะครับไปเลยครับ3เดือน 90 วัน ที่อื่นของเราประกันเดือนเดียวนะครับของเรา3เดือนไปเลย service ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นี่ครับยางดันลอปใหม่ๆเลย ดอกยางยังแบบหนาๆคมๆ แชสซีล้อยางอะไหล่มี นะครับครบเลยครับล้อยางอะไหล่ครบนะครับนี่ครับแหนบฟอร์ดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับไม่มีสนิม การันตีเลยโครงสร้างเดิมนะครับบันไดข้างซ้ายขวาไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยครูดฟุตบาท ฝาถังนะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับฝาถังลองเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวเปิดฝาถังให้ดูนะครับแล้วก็กระจกบานหลังจะมาพร้อมตัวไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่3เสารับสัญญาณอยู่ด้านหลังนะครับ ตัว liner กระบะก็สมบูรณ์ไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ นี่ฮะ มือจับโครเมียมขอบยางรีดน้ำ สมบูรณ์นะครับกระจกโค้ดเดิมนะครับ กระจกโค้ดเดิมโรงงาน นี่ฮะ ภาษีก็69เลยนะครับภาษีพรบ ปี69เลยนะครับต่อให้เรียบร้อยนะครับกระจกโคดเดิมโรงงานหมดนะครับ นี่ครับ โคดเดิมโรงงานหมดนะครับคุณผู้ชม สวยคันนี้สวยน่าใช้เลย ราคาไม่ถึง 500,000 465,000 บาทถือว่าคุ้มมากๆสำหรับรถกระบะ4ประตูยกสูงนะครับปี 2019 ไมล์ 120,000นะครับใช้งานเดิมๆคันนี้บอดี้เดิมสวยเลยนะครับ บอดี้เดิมสวย นี่ครับ ใครสนใจคันนี้ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ Ford Ranger XLT 4 ประตูยกสูง รุ่นเกียร์ธรรมดา 2019 นะครับราคาพิเศษเลย 400,000 กว่าบาทนะครับ 465 นะครับ 465,000 บาทคุ้มครับเดี๋ยวลองเปิด ดูนะครับนี่ครับเปิดดูครับชม นี่ฮะ ฝาถังน้ำมันนะนี่ครับดีเซลนะครับคุณผู้ชม ฝาเดิมๆโรงงานเลยนะครับฝาเดิมๆโรงงานเลยนี่ครับเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ นี่ครับสวยงามคันนี้ ใครสนใจรีบด่วนเลยนะฮะเดี๋ยวเปิดประตูดูด้านในหน่อย นะครับเมื่อสักครู่ปลดล็อกให้เรียบร้อยละ นี่ครับ ด้านในครับคันนี้โอ้โหสภาพเลี่ยมเลยนะ เนียบๆเลยสภาพเลี่ยมๆเลยนะฮะนี่ครับได้พรมกระดุมพรมใหญ่ พรมกระดุมเม็ดใหญ่ใส่มาให้ด้วยนะครับเป็นเข้าชุด ทั้งคันเลยนะฮะแล้วก็ภายในคอนโซลดำ เบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับนี่ครับเบาะผ้าจะมีลวดลายแบบนี้ เบาะผ้าเดิมโรงงานเลยนะครับไม่มีขาดนะครับคุณผู้ชม เบาะผ้าเดิมไม่มีขาดนะครับเกียร์ธรรมดา6 สปีด ระบบแอร์นะครับเครื่องเสียง built-in เดิมโรงงาน พวงมาลัย multifunction ครบครัน เบรกมือ manual นะครับ คอนโซลนะครับเป็นสีดำ มีที่วางแก้วน้ำ สวยงามครับคันนี้ นี่ครับ Ford Ranger นะครับ 2.2 XLT ราคา 465,000 บาทคุ้มมากๆเลย นี่ครับ พรมต่างๆนะครับ สวยงามคันนี้ ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ รถกระบะ Ford Ranger นะครับเข้าใหม่นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คดึงให้ดูกันเลยนี่ครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานนะครับนี่ครับ เม็ดอาร์คสวยเดิม อาร์คสวยเดิมนะครับ นี่ฮะดึงให้ดูกันเลยเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานครับคุณผู้ชม นี่ครับ นะฮะ มาทดลองขับกันได้นะครับถ้าใครอยู่ละแวกมีนบุรีหรือโซนใกล้เคียง นะครับเบาะยังใหม่อยู่เลยครับคุณผู้ชมนี่ครับสาย belt ยังใหม่อยู่เลย มีที่พักแขนให้ด้วยนะคันนี้นี่ครับมีที่วางแก้วน้ำที่พักแขนหัวเบาะสามารถปรับยืดได้ มีที่แขวนของด้านหลังมีราวมือจับต่างๆอยู่ครบ นะฮะรถสวยคันนี้พร้อมใช้งานเลย นะครับ465 เองนะครับ4ประตูยกสูง นะครับรถกระบะ Ford Ranger XLT 2.2 Manual นะครับปี 2019 ไมล์ 120,000 สีขาว สภาพสวย เอาไปใช้งานต่างจังหวัดนะครับ ขนของก็ได้นะครับหรือว่าโดยสารก็ได้นะครับไฟ ด้านหน้าใสกิ๊บเลยนะครับไฟใส ใครที่สนใจรีบขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับคันนี้ ราคาสุดพิเศษเลย 465,000 นะฮะกระบะ4ประตูยกสูงด้วยนะครับคุณผู้ชม ไม่ใช่4ประตูตัวเตี้ยนะคันนี้4ประตูยกสูงนะครับ นี่ครับพวงมาลัย multifunction cruise control มีให้ครบหมดเลย เลขไมล์ก็ใช้งานไปอยู่ที่ 120,000 กว่าโลครับนี่ครับ 123,000 โลนะครับ ระบบไฟนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์สามารถปรับแสงได้ลดได้เพิ่มได้ ไฟตัดหมอกนะครับไฟท้ายเก๋ง นะครับระบบไฟหน้านะครับกระจกมองข้างนี่ครับพับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้า ฝั่งนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับผู้ชม นะครับส่วนฝั่งนี้เป็นก้านปัดน้ำฝนพวงมาลัย multifunction ครบครันเลยฝั่งซ้ายมัลติมีเดียเรื่องของเครื่องเสียง ฝั่งขวานะครับ cruise control นี่ครับ สวยงามเบาะไม่มีขาดนะครับเบาะไม่มีขาดแล้วก็ mark สี QC เดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลย นะครับเพจเดิมนะครับเพจเดิมสติกเกอร์ความดันลมยาง น็อต ไม่เคยโดนถอดนะครับน็อตกับประตู สวยใสเลยไม่เคยโดนถอดนะครับ ไม่มีรอยประแจขันรถสวยเดิมโครงสร้างเดิม นะเม็ดองเม็ดอาร์คก็ดึงให้ดูได้หมดนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับการันตีโครงสร้างแน่นอนครับคันนี้ นะรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะครับ ประวัติดีเช็คศูนย์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องกรองไมล์นะครับ น็อตเดิมโรงงานเลยนะครับยังอยู่ครบหมดนะครับสครับเพจต่างๆไม่มีแตกนะครับนี่ครับเฟรมเดิม แป้นเบรกแป้นคันเร่งแป้นคลัตช์นะครับนี่ครับ มือจับต่างๆสมบูรณ์พนักพิง กระจกโค้ดเดิมนะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้า4บาน ออโต้ฝั่งคนขับ central lock มีให้นะครับนี่ครับ มี tweeter ลำโพงด้วยตรงนี้นะครับ นี่ครับ หน้าหลังซ้ายขวา ก็เดิมๆเลยครับคุณผู้ชมพร้อมใช้งานคันนี้ นะครับสปาภายในภายนอกให้แต่ขออนุญาตรับสายสักครู่นะครับ เอาละครับมากันต่อนะครับเมื่อสักครู่ลูกค้าโทรมาจะขอเข้ามาดูรถ CRV นะครับก็คุยกับลูกค้าเรียบร้อยนัดหมายเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูรถกันนะครับ มาต่อกันที่คันนี้ครับ นี่ครับ Ford Ranger นะครับ 2.2 XLT ภายในสวยนะครับน่าใช้งาน นะครับ บอดี้เดิมนะครับ safety ตัวนิรภัยตัวล็อกเด็กต่างๆยังอยู่ครบนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทรถดูนะครับ เลขไมล์ดูระบบต่างๆกันสำหรับ Ford Ranger นะครับ 2.2 XLT คันนี้ นะครับ ราคาสุดพิเศษเลย 465,000 บาท คุ้มน่าใช้งานมากๆครับ ได้ 4 ประตูนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ 4 ประตูตัวยกสูงด้วยนะครับ ไม่ใช่ 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับคุณผู้ชม ราคานี้นะครับ นี่ครับ โอ้โห สตาร์ทติดง่ายมากนะครับ นี่ครับ กราฟิกหน้าจอนะครับ ไมล์120,000ไมล์120,000กว่านะครับคุณผู้ชม วิทยุก็ CD แบบ built-in เดิมโรงงานเลย นะครับ สวยงามน่าใช้งานนะครับ เป็นแบบบลูทูธได้ นี่ครับมาดู media USB Connect USB ต่างๆได้หมดเลย FM นะครับ นี่ครับ CD ต่างๆนะครับ นี่ครับมีใส่แผ่น CD ได้นะครับคุณผู้ชมคันนี้นะ ใส่แผ่น CD ได้นะครับ นี่ครับ ใส่แผ่นตรงนี้นะครับ ไฟนะครับ อันนี้คือเป็นไฟแบบ บอก รายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับแอร์นะครับ นี่คือปุ่มเปิดแอร์นะครับ AC ทำงาน นี่นะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ สวยงาม นะมีหลุมบริเวณตรงกลางคอนโซลด้วยนะครับ เอาไว้ใส่ของต่างๆ ไฟส่องสว่างด้านในนะครับ ติดครบหมดนะครับ แอร์เย็นฉ่ำที่ใส่แว่นตา กระจกไฟฟ้า 4 บาน นะครับ แล้วก็ฝั่งขวานะครับจะเป็น ออโต้นะครับ เป็นออโต้ นี่ครับ สวยงามนะครับคุณผู้ชม ใครที่สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ Ford Ranger นะครับ Ford Ranger XLT นะครับกระจกมองข้างก็พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า Ford Ranger XLT นะครับ 2.2 เกียร์ธรรมดา นะครับไมล์120,000นะครับ ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นะฮะนี่ครับ รถสวยพร้อมใช้งานเลย เกียร์ธรรมดาขับสนุกครับ คอนโซลก็สวยนะครับ เบาะภายในไม่มีขาดไม่มีแตกเลย นะครับ นี่ฮะ สวยงามครับคุณผู้ชม นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ จะซื้อสดหรือ จัดไฟแนนซ์นะครับ มีบริการทุกรูปแบบเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับราคาเหลือเพียง 465 เองนะครับคุณผู้ชม รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ รถสวยพร้อมใช้งาน นี่ครับราคา 465,000 บาทคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ นี่ครับ ปี 19 นะครับ สีขาว นะครับ สวยงาม รถมือเดียวนะครับนี่ครับเจ้าของคนที่1นะฮะ รถมือเดียวนะครับ รถบ้านนะครับคันนี้ซื้อสดคันนี้ไม่บวกแวตด้วยนะครับฟรีแวตให้เลยนะครับรถบ้านมือเดียว นะครับซื้อสด no VAT นะครับ no ค่าโอนนะครับไม่มีค่าโอนไม่มีแวตให้ฟรีไปเลยนะครับพรบมีให้ครบเลยภาษีและพรบมีให้ครบนะครับ คู่มือการใช้งานก็ครบเลยนี่ครับคุณผู้ชม นะครับคู่มือการใช้งานเอกสารต่างๆครบ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ แนะนำคันนี้นะครับ สามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้เลยนะครับรถเพิ่งเข้ามานะใครสนใจก็สามารถขอข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมกันมาได้เลยเดี๋ยวมาดูไฟหน้ากัน นะครับ มาดูรายละเอียดด้านหน้ากันครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดูกัน แล้วก็เปิดตัวฝากระโปรงหน้าห้องเครื่องกันด้วยนะครับ หลังคาเดิมๆเลย หลังคาเดิมๆนะครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูกันนี่ครับ ห้องเครื่องยนต์ ก็เป็นรถกระบะ4ประตูที่น่าใช้งานครับมีไฟเลี้ยวให้ด้วยกระจกมองข้างซ้ายขวา เครื่องดีเซล 2.2 นะครับ นี่ครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นะครับมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ สวยงามคันนี้ สนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเปิด ไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟด้านหลังนะครับส่องเก๋ง ให้ดูกันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับไฟท้ายเป็นแบบนี้ นี่ไฟท้ายนะครับคุณผู้ชม ครับไฟท้ายนะ นี่ไฟท้ายนะครับ รอบคัน นี่ครับด้านข้าง4ประตูยกสูงนะครับสีขาวสวยๆเลย บันไดข้างสวยกริบนะครับรอบคัน นะชุดช่วงล่างชุดคอยสปริงปีกนกต่างๆยังสวยยังใหม่อยู่เลย แหนบชัสซีนะท่อพักต่างๆไม่มีสนิม นี่ครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ซ้ายขวา ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนไฟเลี้ยว ไฟฉุกเฉินต่างๆติดครบหมด นี่ฮะรถสวยคันนี้ ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับมาดูเรื่องตัวโครงสร้างห้องเครื่องเพิ่มเติมกันนะครับคันนี้เขาใส่ท่ออินเตอร์เป็นท่อเนียมด้วยนะฮะอันนี้คือจะทนความร้อนได้ดีนะไม่ร้อนแล้วก็ไม่เสียหายง่ายนะทนนะครับระบายความร้อนได้ดีด้วยไม่เปื่อยถ้าเป็นท่ออินเตอร์ที่เป็นแบบ เป็นท่อพลาสติกนะครับก็จะอายุการใช้งานจะน้อยกว่า นี่เขาใส่เป็นท่ออินเตอร์มาให้เป็นท่อเนียมนะครับอินเตอร์อลูมิเนียม ทนความร้อนดีนะครับนี่ครับเครื่องยนต์ก็เดิมๆเลยครับผู้ชม เดิมโรงงานไม่มี remap ไม่มีจูนนะครับคันนี้เครื่องเดิมโรงงานสวยๆเลย นะครับนี่ครับหม้อพัก นะครับ หม้อพักต่างๆนะครับสวยงาม กรองอากาศอันนี้คือ น้ำฉีดปัดน้ำฝนนะครับ ปั๊มเบรกนะครับหม้อพักกรองอากาศนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตเดิม ฝากระโปรงเดิมนะครับนี่ครับแผ่นกันความร้อนต่างๆยังอยู่ครบหมด เม็ดอาร์คต่างๆสวยเดิมนะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทยังอยู่เลย นะครับโค้ดฝาโปรงนี่ครับ เดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ สวยคันนี้สวยเลยครับคุณผู้ชม รถสวยนะรถเดิมด้วยนะครับนี่ครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆ นี่ครับน็อตเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ น็อตฝาโปรงเดิมๆเช่นกันนะครับแบตเตอรี่นี่เลยครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ฐานแบตต่างๆไม่มีสนิมขึ้นนะครับดูเลยส่องให้ดูกันเลย นะครับหลังเครื่องไม่มีผุไม่มีขาดนะครับ แผงคอจิ้งหรีดขอบยงขอบยางต่างๆสวย คานหน้าเดิมนะครับมอก.นะครับบริษัทออโต้อันไลแอนด์ประเทศไทยจำกัดของ Ford เลย นะครับแล้วก็มีเครื่องหมายคำเตือนต่างๆสติ๊กเกอร์เหรียญบาท นะครับนี่ครับ mark CQC หัวนงหัวน็อตต่างๆยังอยู่ครบหมด นะครับ สวยงามคันนี้นะครับน่าใช้งาน เครื่องเดินเรียบนิ่งกริบเลยนะครับใครสนใจ ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับฝากไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ อัปเดตรับชมก่อนใครไม่พลาดทุกคลิปรถสวยจากต้นยูสคาร์วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่สนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์แจ้งเข้ามาได้เลยครับผมจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับสวัสดีครับ